ขอประชาสัมพันธ์กิจกรรม 310D Summit กิจกรรมนี้จะจัดขึ้นที่พาวิลเลียน แควร์ รีสอร์ท กาญจนบุรี จะเกิดขึ้นในวันที่ 3 4 5 มิถุนา พ.ศ. 2565 กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมที่ระดมความคิด มุมมอง และรวบรวมแนวทางวิธีการเพื่อที่จะทำให้ไลออนภาค 310D ไปข้างหน้าในทิศทางและแนวทางที่เหมาะสม ในกิจกรรมนี้จะมีผู้ว่าการภาครับเลือกตั้ง รองผู้ว่าการภาคคนที่ 1 รับเลือกตั้ง รองผู้ว่าการภาคคนที่ 2 รับเลือกตั้ง และประธานฝ่ายต่างๆ คอยต้อนรับทุกคนอยู่ที่นั่น และกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมทางด้านการระดมความคิด ในอดีตกิจกรรมแบบนี้จะจัดขึ้น และใช้ชื่อว่าอบรมนายกเลขาเหรัญญิก แต่ปัจจุบันนี้เราเล็งเห็นว่านายกเลขาเหรัญญิกเนี่ยมีคุณค่ามีความหมายที่เราจะมาบอกกล่าวเล่าแจ้งแล้วให้เขาไปทำกิจกรรมตามที่เราเองต้องการ แต่ในปีบริหารนี้เราจะเป็นกิจกรรมเชิงเวิร์กช็อป เพราะฉะนั้นมุมมองความคิดเลขานายกและเหรัญญิกล้วนแต่มีคุณค่า เราจะเอามุมมองแนวทางและวิธีการของทุกคนนะครับ มาต่อยอดทำให้เกิดกิจกรรมบริการทำให้เกิดการขยายสโมสรทำให้เกิดการเพิ่มสมาชิก และทำให้เกิดความสามัคคีเกิดขึ้นภายในสโมสร และภายในภาค 310D ของเรา กิจกรรมนี้ถ้าเกิดใครมีครอบครัว สามารถนำพาครอบครัวไปร่วมกับกิจกรรมนี้ได้ เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่พร้อมเพรียงทั้งสถานที่การจัดอบรม สัมมนาที่พักที่สันทนาการ และแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ท่านจะได้รับทางการแบ่งปัน และครอบครัวของท่านก็จะได้ทำการพักผ่อนไปพร้อมกันด้วย เพราะฉะนั้นท่านอย่าลืมนะครับ วันที่ 3 4 5 มิถุนาเรานัดเจอกันในกิจกรรม 310D Summit แล้วเราเองจะเติบโตไปด้วยกันในทางที่ดีและเหมาะสม ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมนี้อย่างพร้อมเพรียงกัน สวัสดีครับ